ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับคุณตู่สวัสดีตอนเช้าครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ตื่นแล้วครับไปฉีดยามาครับ
ครับ ไปฉีดยามา ไปฉีดยาที่ไหนมาครับเนี่ย
ฉีดยาที่คลินิกครับ
ยาที่คลินิกทำไมครับโรงพยาบาล
ฉีด
โรงพยาบาลสัตว์เกษตรไม่ใช่
ไข้หวัดใหญ่ ฉีด
ไม่หวัดนก
<laughs> ฉีดบอกแฟนว่าไปฉีดยาโรคพิษสุนัขบ้าแล้วป้องกันเห็บหมัด
โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยว อ่า วันนี้มาประเด็นเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็คือว่าเห็นคนถามมาบ่อยก็คือในในการเล่นเกมต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเอ้ยบางครั้งเราก็ต้องเจอปัญหาหรือว่า
อืม
issue ของเกมอะเนาะ
ครับ
อ่า อ่า แน่นอนว่าอันนี้ก็คือเราก็ต้องแบบส่งเรื่องไปหาเจ้าของเกมนะครับ ว่าเอ้ยเราเราเจอปัญหานั้นแล้วเราอยากให้เขาแก้ปัญหาให้นะครับ
ใช่ครับ
ก็คลิปนี้ก็คือจะเร็วๆหน่อยแล้วแล้วกันนะครับ อ่าจะไม่เสียเวลาเรื่องเกี่ยวกับการ
ได้ครับ
report ปัญหาไปหา Com to us นะครับ
ครับ
อ่าวิธีการก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยให้ดูที่มุมซ้ายบนนะครับของ Account ตัวเองนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคนที่เล่นเกม Summoners War เนี่ยแล้วอยากเล่นนานๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้สมัคร Hive ไอ ดี เอาไว้หรือว่าให้ผูกกับ Facebook นะครับอ่าพอกดที่มุมซ้ายบนก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นหน้าต่าง
ครับ
Setting นะครับ ก็จะมีตัว
ครับ
ไอ ดี นะครับ แล้วก็มีปุ่มปุ่มหนึ่งชื่อ หนึ่งหนึ่ง inquiry นะครับ หรือภาภาษาไทยจะเป็น
อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง สองเรื่องนะครับ ก็กดที่
อืม
หนึ่งหนึ่ง inquiry นะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างของ
อืม
Hive มานะครับผม
อืม
อ่าทีนี้มันก็จะมีพวกเกี่ยวกับตัวปัญหาต่างๆที่ที่ผู้เล่นพบพบบ่อยนะครับ เข้ามาที่หน้าต่าง Contact Us แล้วเนี่ยจะมีปัญหาที่ที่ผู้เล่นพบบ่อย ก็เราก็จะดูข้อมูลจากเรื่องเรื่องพวกนี้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยขี้เกียจดูอ่าอยากเปิดเรื่องใหม่เลยนะครับ
อืม
ก็อ่ากดที่ Submit ได้เลยนะครับ
อืม
อ่า Submit เรื่องนะครับ ก็พอกด Submit แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอออ่าเรื่องที่อยาก Submit คืออะไร เกมไหน Summoners War อ่าหมวดอะไร อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่าอย่างเช่นบอกว่าอ่าอย่างเช่นคุณเจอปัญหาเรื่องที่ว่า เอ้ยเจอบั๊กหรือ issue เป็น error อย่างเงี้ยก็คือกดตรงปุ่มนี้นะครับอ่าก็
อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นคุณอู๋เคยได้ของแล้วของหายใช่ไหม
อ่าผมได้ผมผมเคยเจอกรณีที่แบบว่าเหมือนกับมีกิจกรรมที่จะต้องแบบเอาคุกกี้ไปแลกอ่าไปให้แองเจมอนกินสิบอัน แล้วคือเขาจะแจกแองไอตัวแองเจมอนร่างสองมาให้ แต่ว่าทีนี้คือผมไม่ได้ของแจกนะครับ
อืม
อ่าผมก็เลยเปิดเรื่องไปเขาก็จะแล้วเขาก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆของเกมลงไปนะครับอ่าพอเสร็จแล้วก็กด
ใช่ ก็
send ตึ๊ดๆอ่าสมมติว่าพอ
ก็คือต้องกรอกละเอียดหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไงถึงเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นเราก็เล่าว่าเราอะไรนะให้คุกกี้ไปแล้วก็ไม่ได้เอ็งแซมอนมาใช่ไหม
อ่าแล้วเราก็ไม่ได้แองแองเจมอนมานะครับ อันนี้คือใส่ภาพได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็สามารถเลือกภาพจากอ่าจากกล้องหรือว่าจาก
อืม ใช่
photo album ก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าสมมติส่งทั้งหมดเสร็จแล้วอ่าส่งไปปุ๊บ
อืม
เรียบร้อยโดยปกตินะครับเขาก็จะส่งหรืออ่าเขาจะตอบเรากลับมาภายในแบบช่วงวันวันธรรมธรรมดาเนาะวันสักสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เรื่องครับ
ของเขานี่เกาหลีปะเวลาเกาหลีช่วง Business Day เกาหลีช่วงวันทำงาน
น่าจะ น่า น่าจะเป็นน่าจะเป็น international นะ อันนี้เข้าใจว่าสิงคโปร์หรืออะไรสักอย่าง อันนี้คือผมผมผมส่งของ global นะ
อืม
เขาเขาก็คงมีแบบยี่สิบสี่คูณเจ็ด support เขาแหละ อ่าทีนี้คือพอเราส่งเรื่องไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะรู้ได้ได้ไงว่าเรื่องของเราเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับ
อืม
ก็คือเราก็ไปกดที่อ่า Com to us Hive นะครับรอบนี้อ่าพอกดที่
ครับ
Com to us Hive เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปกดที่อ่ามันมันจะมาที่หน้านี้หน้า Hive Cafe นะครับ ให้ดูที่ลูกศรมุมซ้ายนะครับปุ่ม back ให้กด
อืม
back กลับไปหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
อ่าพอเป็นหน้า
อ่า
Hive Cafe ให้ดูที่มุมอ่าตัวเมนูที่ซ่อนอยู่ด้านด้านมุมซ้ายบนนะครับ
มุมซ้าย อืม
จะมีหัวข้อหนึ่งชื่อ Customer Service นะครับอ่าให้กดลงไป และทีนี้ใน Customer Service เนี่ยให้ไปดูที่ My Message นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสถานะของเรื่องราวที่เราเคยส่งเรื่องไปนะครับ อย่างอันนี้คือเรื่องที่ผมเคยส่งเรื่องอ่าส่งแองแองแองเจมอนอ่าให้แองแองเจมอนกินคุกกี้แล้วทีนี้ไม่ได้ของรางวัลนะครับ
อ่า อืม
อ่า อันนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บก็นี่เขาก็จะบอกว่าเขาทำอะไรให้เราบ้าง อ่า ให้เราเข้าไปใน Account แล้วก็กด reboot ไออ่า reboot เกมแล้วก็เข้าใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่าทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า Com to Us เนี่ยยัง ตอบมาแล้วคุณคิดว่าเอ้ยมีปัญหาเพิ่มต้องติดต่อต่อนะครับ ก็ให้กดที่นี่นะครับ อ่า ให้ submit comment กลับไปนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ
ไอ้ยนี่ไงมันโชว์เรื่องเวลานี่มันโชว์เวลา Korea นี่ เค เอส ที อ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นลาโคเรีย
อืม
อ่าผมก็ตอบ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือวิธีการ อ่า ตอบ อ่า ถามตอบหรือว่าส่ง
ใช่
ticket ไปให้ Com Com to Us โดยตรงนะครับ
ใช่
ซึ่งทีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ที่ถูกต้องที่สุด
อืม
แล้วก็อ่าเป็น
มันคือวิธีที่ถูกต้องครับ
เออ ที่ถูกต้อง เป็นเป็นวิธีที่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 ถูกต้องไม่ใช่ค่อนข้างนะครับเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปถามในแฟนเพจเองเนี่ยผมเข้าใจว่าวันหนึ่งเขาก็คงได้รับเรื่องเยอะแหละ เออการแก้ปัญหาเขาก็คงล่าช้ากว่าวิธีนี้นะครับวิธีนี้คือส่งเข้าเข้าหา
ใช่ ครับ
support โดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็คลิปนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ใช่ผมก็ใช้เหมือนกันครับผมก็เรื่องรูนทับผมก็ส่งไปแต่เขาบอกว่าต้อง reback ทุกอย่างเลยนะครับก็เลยไม่รีครับเพราะถ้าผมได้ห้าดาวมา
go back โอเคครับ
รี
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม
นะครับ ครับ
ครับ ครับ